ยิมจะเสิร์ฟ โอ้โห
เอ้า
เสิร์ฟยอดครับ
ถ้าแบบนี้ สบายเล่นกันทั้งคืน
เออ
สบายแล้วพิงค์ทันเดอร์พวกเราขอเสียงหน่อยแล้ว ไม่ลงไม่ถึงโอ้โห
ที่เสิร์ฟไม่ถึงเสิร์ฟขาด โอม เสิร์ฟโอมเสิร์ฟโด่งมา โตไปอีกทีครับอ้าวยิบโดนกลับมาโอม
เอา
บอกเลยว่ากดมากไปหน่อยไม่เป็นไรครับ
สามหนึ่งครับพิงค์ทันเดอร์นำ
โอมตีโต้มาอ้าวโดนสวนกลับมาโดยแม็กแม็กแม็กใจเย็นลูกโอ้ยอดมากครับดียังสวนได้ตีไงแล้ว โอ้ติดแทง โอ้โห กินกันเหนียวเลยครับ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง มาออกสตาร์ทด้วยน้องแม็กกับน้องยิมนี่ยอดเยี่ยมเลยพิงค์ทันเดอร์ ดึงหลอกโอ้โหมีโยกหลอกครับ
นี่โต้อ้าวยังไงฮะกรรมการ เสิร์ฟใหม่แล้วครับ อ๋ออ้าว ต้องยืนตำแหน่งให้ถูกก่อน
ครับ
นี่อ่า แม็กเนี่ยหลอกนี่ไงเราหลอกแล้วโดนโต้แม็กโอ้โหตีไป แม็กแทงมาอีกทีครับโอ้ยไม่เข้าใจกันครับแต่ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าน
หกหนึ่ง มาไปไกลแล้วครับสำหรับพิงค์ทันเดอร์
หนามปีโอ้โห
เจ็ดต่อหนึ่งครับโอ้โห
ไม่เป็นไรสู้สู้ลูก แม็กตีมาโอมโต้ไปแม็กโต้มานี่นะโอ้โหโอ้โหแม็กสะบัดมาแรงมาก โอ้โหแม็กแทงแม็กอย่างหนักแน่นเลยครับโอ้โห นี่ไงเรายังโต้ได้สวยแม็กทำไมยังอยู่ออกไหมออก
ลงไหม
ลงโอ้
แปดต่อหนึ่ง มา
โอ้นี่ขึ้นทางแล้วนะ
ครับผม
ทางของเกมแรก
ไปอย่างรวดเร็วครับเกมแรก
เออ ไปที่
ยังอยู่เอ้า
ดีมาก
โอ้
ไม่ไงล่ะ
ยังอยู่ยิงว่าไง แม็กว่าไง
โอ้
อันนี้เอายิงมาช่วยตัดยอด ตัดยอดลูกนี้ไม่ธรรมดา เก้าต่อหนึ่ง
แม็ก
เปลี่ยนตัว
ยืนตีแม็กนี่เก๋าถึงขั้นยืนตีเลยยืนโต้เลย
ครับผม
เอาละขอเปลี่ยน
อันนี้บูเปลี่ยนตัวฮะ
อันนี้บูขอเปลี่ยนตัวครับ มาแล้วสีพึ่งผม มาแล้วมาแล้ว อ้าว ดูครับเปลี่ยน line up แล้วจะเป็นยังไงพันจิก็ลงมานะครับมีเจ็บนิ้วด้วยนะครับ
แต่แม็กซ์ที่เก็บได้
โอ้โห
สิบต่อหนึ่งครับโอ้โห พิงค์ธันเดอร์ นำห่างมาก
พันจิ
หน้าเน็ตเอาลง
หยอดสวยดีมากเป็นไง นี่ขนาดเพิ่งลงนะพันจิ
ครับผมเจ็บ
ไล่มากี่ติไล่มาติดๆแล้วครับ
เจ็บนิ้วนี่ใช่ไหมคุณนนท์
ดูที่นิ้วเนี่ยขนาดนิ้วเจ็บนะครับ
ครับ
โอ้ไล่มาติดๆ
กรรมการก็ หยวนหยวนนะหยวนหยวนนะ
กรรมการไม่เห็นกรรมการไม่เห็น
ไม่เห็นนะกรรมการ
อ่าให้เสิร์ฟสองรอบ ได้ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
เอา ลูกนิวครับมา น้องนัทนะครับ
เอาละสนุกมาแบบนี้
น้องนิวมาพร้อมกับนัท
เอาละฮะ
ฝั่งของพิงค์ธันเดอร์
อ่านัทจะเสิร์ฟ ไม่เหลือโอ้
โนดิว
เอ้ย
โนดิว
เฮ้ยยอดแล้ว
โอ้โหเยลลี่ร้ายกาจมากลงมาได้แต้มเลยครับ
อันนี้คือ
ไปแล้ว
เสิร์ฟ
สิบเอ็ดต่อสอง
นี่โอ้หัวหน้าทีมนะฮะเห็นความน่ารักของเขาเสียสมาธิเลยนะครับ เสิร์ฟเสิร์ฟอะไรไม่ได้นะฮะเอาโห
พันจิเขาบาดเจ็บนะ
สิบสองต่อสองครับ
อีกสามแต้มได้เกมแรกนะครับพิงค์ธันเดอร์
นับเสิร์ฟ โดนดิว โดนดิวครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จังหวะผิดไปนิด
ของแบบนี้ผิดพลาดกันได้
เขาจะหยอดหน้าเน็ตไง
เอาละสิบสามต่อสามโอ้โหห่างเยอะ
จะดูลีลากัปตันทีม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเรื่องแต้มไม่ว่าลีลามาก่อน
โอ้ย โอ้โห อันนี้เสิร์ฟ เสิร์ฟเน้นคอนเทนต์
ครับ
เน้นคอนเทนต์
เน้นบันเทิง
เน้นบันเทิง
ครับ
ตอนนี้พิงค์ธันเดอร์ขึ้นแท่นแล้วนะครับกำลังจะได้เกมแรก
โอ้โห นี่นะฮะคุณภาพของหัวหน้าทีมผม
ครับผมลูกคุณมีความสุข
คุณภาพผมเป็นแบบนี้ครับ นี่
เฮ้ยลง ลงลงแล้วลงแล้ว
ลง
ลงยังยัง
ไล่มาติดๆแล้วครับเป็นสี่ต่อสิบสี่
ยังปิดเกมแรกไม่ได้ครับพิงค์ธันเดอร์
ตอนนี้ซันนี่บู
เอ้า
อ่า
ผิดก่อน
ได้ไหมฮะผิดฝั่งไหมเหลือ อ๋อ
เออ
ผิดฝั่ง
ผิดฝั่ง
ใช่หรือเปล่า
นี่ไงเป็นซันนี่บูได้แต้ม
อ๋อที่บุ้ยแต้มเหรอฮะโอเค
ไล่มาห้าต่อ
ลงแล้ว
เอาเดี๋ยว
อ๋อครบก็คือเขาครบแล้วฮะได้ไปแล้วหนึ่งหนึ่ง หนึ่งราว
เป็นพิงค์ธันเดอร์ชนะไปสิบห้าต่อสี่ คืออยู่ด้านข้างแล้วมองไม่ค่อยเห็นขอไปก็เมื่อกี้ลงผิดก่อน
ครับ การที่ดูเหมือนกับเกมแรกนี่
ครับ
ยังไม่ได้ใส่ชุดชุดไม่ใช่ชุดใหญ่
เขาเรียกว่าเหมือนมาวอร์มฮะ
อ๋อ วอร์มก่อน
เขาวอร์มก่อน
ครับผม เดี๋ยวต้องเจอโทมัสที่แข็งแกร่งของ
นี่ วันนี้เขาเป็นเหมือนตัวแทนนักกีฬานะฮะน้องโทมัส แต่เดี๋ยวให้เขาวางแผนอยู่ครับว่าจะส่งใครลงมาแข่งกับน้องก้องและน้องเติ้ล
โอ้โห โทมัสจัดให้ การเฟิร์สวัน
ถูกคู่ ถูกคู่ นี่ถูกคู่ นี่ถูกคู่ เป็นการประกบกันนะฮะระหว่าง หมื่นฟ้ากับที่รัก และ ชาญวิทย์กับเจตนา โอ้โห นี่นี่ดูมีทรง
ผมผมขอให้จับคู่กันแรลลี่แบบนี้ตลอดไปเลยได้ไหมฮะ
ไอ้คู่นี้น่าจะดวลกันโหด
อ่าเอาเอาให้คู่กับน้องก้องกับน้องโทมัสเนี่ยแรลลี่กันไปยาวๆเลยได้ไหม
เออ น่าจะดวลกันสูสี
อ่ายาวๆเลยได้ไหม
นี่โอ้โหนี่ โอ้โห
นี่ว่าเกมสองนี่น่าจะเดือดนะ
ปาดนี่
ดูทรงแล้ว
นี่ เออ
ดูทรงแล้วเกมสองของแท้
นี่น่านี่แค่วอร์มนะครับ
โอเคนะครับ
เอา
ยังวอร์มอยู่นี่ฮะ
พร้อมยังกรรมการบอกพร้อมแล้วจะเริ่มแล้วนะครับ
เอาละฮะอันนี้เกมที่สองครับ
นะ
นี่เติ้ลเสิร์ฟหยอดมาโดนโอดดู
วิ่งอีกโอ้โห
ไม่เป็นไรโทมัส จับจังหวะอยู่
ใช่ฮะ
ตีติดเน็ตไปครับเป็นแต้มแรกของพิงค์ทันเดอร์ไป
หนึ่งศูนย์ครับพิงค์ทันเดอร์นำ เฮ้ยตัดจอเอง
โอ้ ยแหมน้องเติ้ลน้องเติ้ล
เออ เออ
เอาแล้ว
เจอ first one หยอดโอ้โห
เฟิร์สวันหยอดคืน
มาฮะต่อฟาด
เข้ามา โอ้โทมัสตีกดสองครั้งแล้ว
นะฮะ
ยังจับจังหวะอยู่
พิงค์ทันเดอร์นำสองหนึ่งครับ
นี่ไงโทมัสตบหน้า
เฮ้ย
โอ้โหดิ
นี่ไหม จับจังหวะไปสองลูก
มาละ
ลูกนี้ตกได้แต้มแล้วโทมัส
เครื่องติดละ
จับทิศทางของลมแอร์มาสองที
ออก
อ่าตอนนี้เข้าเครื่องแล้วตอนนี้อ้าวเฟิร์สวันต้องเฟิร์สวันหยอดหน้าเนี่ย
นี่
โอ้พัตยู
นี่
โอ้มาสวยมากโอ
เฮ้ย้
ย
โทมัสมาแล้ว
ตอนนี้บูนำแล้วครับสามต่อสองตอนนี้
ตอนนี้โทมัสเครื่องติดแล้วฮะ โอ้โห
เอาละ
โหดแรก
อุ้ยแป๊กแป๊กดูนี้แป๊ก
เฮ้ย จะหยอดจะหยอดเขาโทมัสอยู่กวนไหนเนี่ยจะได้ไม่ไปเล่นด้วย